ตามเพื่อนเข้าห้องด้วยนะคะ ในหน่วยที่สาม จะเป็นหินในท้องถิ่นนะคะ ของคุณครูมันจะอยู่หน่วยที่หก แต่ของเรามันจะอยู่หน่วยที่สามเพราะเราใช้หนังสือของสสวทนะคะลูก อ่า มาดูตัวชี้วัด เราจะ เนื้อหาที่เราจะเรียนเราจะเรียนประเภทของหิน แล้วก็วัฏจักรหิน ซากดึกดำบรรพ์แล้วก็ประโยชน์ของหินนะคะวันนี้เรื่องหินเนี่ยเราจะแยกเรียนเป็นสี่หัวข้อด้วยกันนะคะ อ่านี่ตัวชี้วัด นะคะเด็กๆตัวชี้วัดเนี้ยเด็กๆก็จะได้เอาไป อะไรคะ พอเรียนเสร็จปุ๊บก็จะสอบตามตัวชี้วัด นะคะสอบตามตัวชี้วัดที่เราเห็นนะคะ อ่า มาดู หินในท้องถิ่นนะคะประเภทของหิน อ่าเมื่อวานนี้ครูให้ทำอะไรนะ ทีทัศน์เปิดกล้องเลยเมื่อวานนี้ครูให้เด็กๆไปอะไรคะ ครูบอกว่าให้ไปสำรวจอะไร อ่าสำรวจหินใช่ไหม ให้เด็กๆไปอะไร ไปหาหินมาใช่ไหมคะตัวอย่าง
ไปหาหินก้อนหนึ่งมาค่ะแล้วก็จะมา
เออ อ่าตัวอย่างหิน
แล้วก็จะมาดูว่ามันจะเป็นชนิดไหนค่ะ
ใช่ อ่าอย่างของเชอร์เนี่ยเห็นไหมคะที่อยู่ในมือเชอร์เห็นยัง ที่อยู่ในมือเชอร์เลยเห็นไหมคะ เห็นไหม ใครไม่เห็น เนี่ยอันนี้ที่อยู่ในมือเชอร์ อันนี้เป็นกล่องหินที่เราอยู่ในห้องวิทย์นะลูกพอเรามาเรียนห้องวิทย์เราจะเจอกล่องหินนี่แหละนะคะครูก็จะให้เด็กๆดูมันจะมีหมายเลขอยู่ตามเนี้ยเด็กๆนะคะเด็กๆก็จะได้ดูหินแต่ละประเภท
หนูเคยเห็นแล้วใช่
เออนี่แหละ นะคะใครที่อยู่ในชมรมวิทย์จะเห็นนะกล่องเนี้ย นะคะนี้ตัวอย่างหินที่ ที่ครูเอามาให้ดูนะคะเนี่ยที่ประเภทของหินและการเกิดหิน หินที่นักเรียนเคยเห็นไม่ว่าจะเป็นหินที่นำมาใช้ประโยชน์ในบ้านเรือนหรือหินที่อยู่ตามสถานที่ต่างๆนะคะก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างหินสามก้อนนี้ครูก็เอามาจากกล่องนี้แหละ กล่องหินที่อยู่ในมือนี่แหละ นะคะเดี๋ยวเด็กๆเปิดเทอมมาเด็กๆก็จะได้หินนะคะหินแต่ละสามประเภทนี้จะแตกต่างกันใช่หรือไม่ใช่ไหมคะ อ่าหินก้อนที่หนึ่งมีลักษณะยังไงบอกครูดิเนี่ย เนี่ยหินก้อนเนี้ย อันนี้หินก้อนที่หนึ่ง หนึ่ง สองเห็นไหมคะ หมายเลขอ่ะ เขาจะมีหมายเลขไว้อ่ะหินก้อนที่หนึ่ง ที่เรามองเห็นเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงอ่าใครพอจะบอกครูได้
เรียบเรียบครับ
อ้าวผิวเป็นไง
ผมครับ ผิวเรียบ
อ่า จินวัฒน์
ไม่มีขรุขระ
โอ้ผิวก้อนที่
สีเทา
โอเค ผิวเรียบจากที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่านะคะ ทีนี้เขาก็จะถ้าให้ชัดเจนเขาก็จะใช้แว่นขยายในการส่องดูเนื้อหินอีกนะคะ ซึ่งเด็กๆเปิดเทอมมาเดี๋ยวครูจะให้ดูแว่นขยายนะคะ หินก้อนที่หนึ่งเหมือนจิร จินวัฒน์บอกบอกว่าผิวเรียบค่อนข้างจะเรียบ เมื่อเปรียบเทียบกับก้อนที่หนึ่งไอ้ก้อนที่สองใช่ไหมคะ ก้อนที่สองจะเป็นไง ผิวมันจะเป็นไง
ผิวขรุขระแต่ว่าไม่ขรุขระมาก
อ่า ใช่ ผิวมันจะขรุขระแต่ก็ไม่ขรุขระมากใช่อยู่ อันนี้คือเรามองด้วยตาเปล่า ส่วนหินก้อนที่สาม
ผิวขรุขระครับ
นะคะ เออหิวขรุขระแล้วมันเป็นสีอะไรลูก
สีส้ม
เออสีส้มสีน้ำตาล ส่วนหินก้อนที่สองเนี่ยจะเป็น สีคล้ำหรือออกดำๆส่วนสีนี้ก็ออกเป็นสีเทาใช่ไหมคะ ก้อนที่หนึ่ง สามก้อนนี้จะมีลักษณะสีที่แตกต่างกัน ทีนี้ถ้าเราสังเกตจากหินทั้งสามก้อนเนี่ย เราจะรู้ว่า หินก้อนที่หนึ่งเนี่ยคล้ายๆกับหินปูนใช่หรือไม่ใช่
ใช่ครับ
เออที่เขาเอามาผสมกับอะไรคะ เป็นหิน ใช้ในการก่อสร้างผสมปูนสิ
เอามาผสมกับปูนและเทพื้นถนนใช่เปล่าคะ
อะไรคะ
หินอันที่หนึ่งที่เขาไว้ใช้ผสมปูนแล้วก็เทบนพื้นถนนหรือเปล่าที่เป็น
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องผสมปูนลาดปูนใช่ไหมคะอ่าเทพื้นหินก้อนที่สองจะมีสีเทาหรือสีคล้ำสีดำเลยซึ่งอันนี้เราสันนิษฐานว่ามันเหมือนกับหินที่ อะไรคะเขามาเหมือนกับ หินที่อยู่เป็นหิน เป็นหินอะไร หินคล้ำคล้ำ
ผ่านนะเชื่อ
เออ อันนี้ก็ เอามาผสมกับปูนก็ได้ นะคะ แต่เนื้อมันสีของมันก็จะคล้ำส่วนหินก้อนที่สามเนี่ยเป็นสีน้ำตาลเหมือนกับหินตะกอนใช่ไหมคะเป็นชั้นๆเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวเราได้รู้ว่าหินตะกอนคืออะไรอ่าสามก้อนนี้ นะคะก็จะแตกต่างกัน หินทั้งสามก้อนนี้จะแตกต่างกันนะคะ ทีนี้ในเมื่อหินมีลักษณะ แตกต่างกัน จากที่เราสังเกตได้ด้วยตาเปล่านั้นลักษณะการเกิดมันแตกต่างกันไหม มาดูประเภทของหินนะคะ หินแต่ละประเภทมีการเกิดที่แตกต่างกัน หินแบ่งออกเป็นสามประเภทจำไว้นะ หินประเภทที่หนึ่งคือหินอัคนี อันที่สองหินตะกอนอันที่สามคือหินแปรนะคะ หินแต่ละประเภทจะมีการเกิดที่แตกต่างกัน มาดูหินชนิดที่หนึ่ง อันนี้ในหนังสือเราไม่ไม่มีนะคะแต่ครูเพิ่มให้ อันนี้หินชนิดที่หนึ่งคือหินอะไรคะลูก บอกเพื่อนสิคะ หินอะไรคะ
แมกมาครับ
อันเนี้ยใช่แมกมาก็คือหิน
หินอัค
หินอัคคี
อัคนี โอเค หินมีสามประเภท ประเภทที่หนึ่งคือหินอัคนี หินอัคนีมันเกิดจากอะไรนะคะ เด็กๆ
ลาวา
เอิดกะ
อ้าวเกิดจากการหลอมเหลวหรือแมกมา
มัน
หรือหินหลอมเหลวละลายที่ร้อนจัดนะคะ หรือที่เราเรียกว่าลาวา ลาวาบนภูเขาไฟใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า หรือเมื่อเย็นตัวแล้วก็จะกลายเป็นแมกมานะคะ ตามรอยเปลือกโลกนะคะ และกลายเป็นหินแข็ง เมื่อร้อนอยู่มันจะเป็นลาวา เมื่อเย็นตัวจะกลายเป็นแมกมานะคะ กลายเป็นหินแข็งที่อยู่ในนี้เขาเรียกว่าหินอัคนีนะคะ หินอัคนีเนี่ยมีกี่ประเภทนะคะ เด็กๆจะได้รู้ชนิดของหินอัคนี อันนี้ อันนี้ประเภทของหินมีสามชนิดนะคะ ชนิดที่หนึ่งคือหินอัคนีนะคะ ชนิดที่สองหินอัคนีเนี่ยมีเจ็ดประเภท เราจะเรียนเจาะจงเข้าไปอีกนะคะ อ่า นี่คือตัวอย่างหินอัคนี หินอัคนีมีทั้งหมดนะคะ ที่เรามองเห็นหนึ่งหินแกรนิตนะคะ มองเห็นเป็นแร่ เห็นแร่ของผลึก อันนี้เดี๋ยวเด็กๆก็จะได้ดูได้เห็นนะคะ ในห้องวิทย์ หินอัคนีมันก็จะอยู่ในที่เชื่อเอามานี้นะคะ มันเป็นกล่อง อันนี้เป็นกล่องของหิน นี่หินอัคนีนะคะ เนี่ยนะคะ
เชื่อไปหามาจากไหนอะเชื่อ
อันนี้เหรอคะ อันนี้มันอยู่ในห้องวิทย์ เชื่อสั่งมา
ไม่ไม่ อ๋อตกใจหมด
เออ
ก็นึกว่าเชื่อไปหาเอง
ไม่ แถวนี้ค่อนข้างหาหินลำบาก มันต้องเข้าไปในนะคะ อันนี้เชื่อไปสั่งมาจาก เดี๋ยวพวกเข้าใหม่เลย เออ อันนี้ก็นะคะ เป็นหินเดี๋ยวเด็กๆจะได้ดู แล้วมันก็จะมีตัวอย่างหินในเนี้ย แล้วก็จะมีโพยบอกเห็นไหมคะเนี่ย ว่าหินก้อนที่หนึ่งคือหินอะไร ก้อนหมายเลขสองคือหินอะไร หมายเลขสาม เด็กๆจะได้แยกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม โดยใช้กล่องหินนี้นะคะ ถ้าอยู่แถวต่างจังหวัดเนี่ย เขาจะหาเด็กๆไปสำรวจตามภูเขา ถ้าอยู่ใกล้โรงเรียนอยู่ใกล้หุบเขา นะคะ อ่า แต่เดี๋ยวให้เปิดเทอมก่อนนะคะ อันนี้เด็กๆก็ดูตามนี้ไปก่อน อ่า จะมองเห็นเป็นผึกของ แร่นะคะ อันนี้คือ อันนี้คือตัวอย่างหินนะคะ หินบะซอน หินทำมิตร หินออกซิเดียน พวกนี้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆจะได้ดู อันนี้คือหินอัคนี เกิดจากการเย็นตัวอย่างรวดเร็ว เกิดเป็นผลึกขนาด เล็กนะคะ
ว่าไปมาให้ดูน้ำบ้านเรานี้ใสสะอาดดีจัง
เดี๋ยวเชอร์จะมีคลิปวิดีโอให้เด็กๆดู
มีน้ำไหลตลอดเวลา
ก่อนแป๊บหนึ่ง
มิน่าจะถึงมี ปลาเยอะแยะเชียวหนอห่วง
เกี่ยวกับประเภทของหินนะคะเด็กๆจะได้เห็นอีก
มีเรื่อง ไปเล่น
อ่า เดี๋ยวเด็กๆจะได้ดูคลิปวิดีโอ เดี๋ยวเชอหาก่อน คลิปวิดีโอเกี่ยวกับการจำแนกหินนะคะ เด็กจะได้เห็นชัดเจนอีก เดี๋ยวนะ ได้ยินไหมคะ
เธอผมออกเข้าใหม่แป๊บ
ได้ยินค่ะ
ได้ได้ ได้ยินเสียงไหมลูก
ได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะ
เกณฑ์ที่ใช้ในการจำแนกหินตอนที่หนึ่ง สวัสดีครับน้องๆ ตอนนี้เราก็เข้าสู่ภาคเรียนที่สองกันแล้วนะครับ สำหรับเนื้อหาแรกที่เราจะเรียนกันในเทอมนี้ก็คือ หินและการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลก โดยเราจะมาดูเกณฑ์ที่ใช้ในการจำแนกหินกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง
อันนี้เกณฑ์ที่เขาใช้ในการจำแนกหินนะคะ
สวัสดีครับด็อกเตอร์ กำลังทำอะไรกันอยู่ล่ะครับ กำลังเก็บตัวอย่างหินไปศึกษาน่ะ
เอาเด็กๆดูนะ
นี่เพื่อนของด็อกเตอร์ชื่อปกรณ์
เดี๋ยวจะถามจบจากคลิปนี้
เป็นนักธรณีวิทยา ถ้าเจมอยากรู้อะไรเกี่ยวกับโลก และส่วนประกอบของโลก อย่างหิน แร่ดิน และน้ำ ก็ถามพี่เขาได้เลย
เมื่อกี้ได้อ่าน
ผมสงสัยมานานแล้วครับว่าหินคืออะไร
เสียงดังเลย
อ่ะเสียงอะไร
หินก็คือของแข็งที่ประกอบขึ้นด้วยแร่ชนิดเดียว หรือหลายชนิดรวมตัวกันอยู่ตามธรรมชาติ
อันนี้คือ คำจำกัดความของหินนะคะ
แล้วตัวอย่างหินที่เราเก็บไปเนี่ย เราเอาไปศึกษาอะไรได้บ้างเหรอครับ
ตัวอย่างหินที่เก็บได้เราสามารถศึกษาลักษณะทางกายภาพของหินด้วยตนเองคือสีน้ำหนักและลักษณะเนื้อหิน
อ่า อันนี้เขาไปเก็บหินตามภูเขา ถ้าเด็กๆอยู่ใกล้นะคะแถวโรงเรียนต่างจังหวัดเขาจะพาเด็กๆไปเก็บหิน นะคะ ตอนครูเรียนครูก็ได้ไปเก็บอยู่
โดยสีของหินจะบอกถึงแร่ที่อยู่ภายใน เช่น หินที่มีแร่ดีบุกจะมีสีน้ำตาลหรือดำ หินที่มีแร่เหล็กจะมีสีน้ำตาลปนแดงหรือสีดำ
เห็นไหมคะเมื่อกี้ ให้ดูลักษณะของหินไปแล้ว
หินที่มีแร่ยิปซัมจะมีสีขาว หินที่มีแร่ตะกั่วจะมีสีเทา หินที่มีแร่ทองแดงจะมีสีเขียว น้ำหนักของหินก็สามารถบอกได้เช่นกันว่า
เปิดนะแต่
หินก้อนนั้นประกอบด้วยแร่ใด ในกรณีที่หินมีขนาดเท่ากันนั้น หินที่มีแร่โลหะจะมีน้ำหนักมากกว่าหินที่มีแร่เหล็ก
เดี๋ยวเลื่อนดูก่อนเด็กๆไปไหนแล้วเด็กๆดูด้วยนะคะ
และแร่ทองแดง
เดี๋ยวครูในท้ายชั่วโมง เดี๋ยวครูจะให้สรุป
สำหรับลักษณะของเนื้อหินจะบอกถึงผลึกของแร่ที่ยึดเกาะกันอยู่ภายในเนื้อหิน ถ้าผลึกมีขนาดเล็ก เนื้อหินจะมีความละเอียด แต่ถ้าผลึกมีขนาดใหญ่
อ่า เห็นไหมคะดูคุณ
เนื้อหินก็จะหยาบ
อันนี้
เจมอยากช่วยพี่กับด็อกเตอร์ศึกษาตัวอย่างหินไหมล่ะ อยากครับ ถ้าอย่างนั้นเจมช่วยพี่ศึกษาสีกับลักษณะของเนื้อหินแล้วกันนะ ไปสำรวจกันเลย
อ่า เขาไปสำรวจหินแล้วนะคะเด็กๆ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการสำรวจประกอบด้วย หนึ่ง แว่นขยาย สอง ตัวอย่างหินห้าก้อน จากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนการศึกษา โดยขั้นตอนแรกเราจะทำการติดหมายเลขหนึ่งถึงห้าให้กับก้อนหิน ขั้นตอนต่อมาทำการสังเกตสีของหินด้วยตาเปล่า และสังเกตลักษณะของเนื้อหินโดยใช้แว่นขยาย
อ่า อันนี้ นะคะ อ่า เหมือนกับกล่องที่เชอร์บอกนี่แหละนะคะ กล่องหินที่เชอร์บอก เขาจะมีหมายเลขติดไว้แล้วก็ให้
เราไปสำรวจพร้อมๆกับเจมส์กันนะครับ
เด็กๆใช้แว่นขยายส่องนะคะ
โดยน้องๆสังเกตสีของหินด้วยตาเปล่า จากนั้นคลิกปุ่มแว่นขยายเพื่อศึกษาลักษณะของเนื้อหิน แล้วบันทึกผลในตาราง
เยี่ยมไปเลยค่ะ
อ่าดูนะคะ อันนี้เขาคลิก
ใช่แล้วครับ เยี่ยมไปเลยครับ
ตอบถูก
เขาจะมีสี
เยี่ยมไปเลยค่ะ
ถูกต้องครับ
เยี่ยมไปเลยค่ะ เยี่ยมไปเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ
สรุปผลการศึกษาที่ได้คือก้อนหินแต่ละก้อนมีสีและลักษณะเนื้อหินต่างกัน
เห็นไหมคะ พอเวลาไปสำรวจมาแล้วเขาจะสรุปผล
ผลสำรวจหินและบันทึกผลเรียบร้อยแล้วครับ
ถ้าอย่างนั้นเจมส์ช่วยพี่สรุปซิว่าเราสามารถศึกษาลักษณะทางกายภาพของหินด้วยตนเองได้ยังไง
สิ่งที่เราศึกษาลักษณะทางกายภาพของหินก็คือสีน้ำหนักและลักษณะเนื้อหินครับ
อ่าเขาใช้สีใช้น้ำหนักใช้ลักษณะในการจำแนก
เก่งมากเจมส์ ถ้าอย่างนั้นเจมส์ลองทำแบบฝึกหัดฉายเดี่ยวต่อไปนี้ดูนะ
อันนี้เป็นลักษณะทางกายภาพนะคะ
เกณฑ์ที่ใช้ในการจำแนกหินประกอบด้วยสี น้ำหนัก และลักษณะเนื้อหินครับ
อ่าอุปกรณ์ที่ใช้นี่เขาเรียกว่าอะไร
อุปกรณ์ที่ใช้ในการศึกษาลักษณะของเนื้อหินคือแว่นขยายครับ
แว่นขยาย นะคะ อยู่โรงเรียนมีนะคะเด็กๆ
สิ่งที่ทำให้หินมีสีแตกต่างกันคือแร่ครับ
จำดีๆนะสิ่งที่ทำให้หินมีลักษณะแตกต่างกันก็คือแร่
โดยหินที่มีแร่ดีบุก จะมีสีน้ำตาลหรือดำ
แร่ที่ประกอบในหินแต่ละชนิดไม่เหมือนกันนะคะ
หินที่มีแร่เหล็ก จะมีสีน้ำตาลปนแดงหรือดำ หินที่มียิปซัมจะมีสีขาว หินที่มีแร่ตะกั่วจะมีสีเทา หินที่มีแร่ทองแดงจะมีสีแดง พิมพ์พบก้อนหินก้อนหนึ่งมีสีขาว แสดงว่าหินก้อนนั้นมีแร่ยิปซัมครับ ความเรียบเนียนของเนื้อหินขึ้นอยู่กับขนาดของผลึกครับ ยิ่งผลึกมีขนาดเล็ก เนื้อหินก็ยิ่งเรียบเนียน
ฟังเลย
ในทางตรงกันข้าม ถ้าผลึกยิ่งมีขนาดใหญ่ เนื้อหินจะหยาบเพิ่มขึ้น น้องๆรู้ไหมครับว่า นอกจากสี น้ำหนัก และลักษณะของเนื้อหินแล้ว ยังมีเกณฑ์ที่ใช้ในการจำแนกหินอีกอย่างหนึ่งด้วย ส่วนจะเป็นอะไรนั้น ไว้เรามาติดตามกันในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
อ่านะคะ เดี๋ยวจะถามละ อ่าเด็กๆดูคลิปวิดีโอเมื่อกี้แล้วเป็นไงบ้างคะ
ได้ความรู้ค่ะ
อ่าเขาบอกว่าอะไรสิ่งที่ใช้ในการจำแนกมีอะไรบ้าง
สนุก เออแว่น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 ขยายครับ
แว่นแว่นขยาย แล้วก็ดวงตาค่ะ
อ่าแว่นขยายแล้วใช้อะไรอีกคะ
ดวงตาครับ
ดวงตา
อ่านะคะอันนี้คือใช้แว่นขยายเพื่อที่จะส่องดูอะไรคะ ส่องดูเนื้อหินให้ เกิดความชัดเจนมากขึ้นใช่ไหมคะ ใช่หรือไม่ใช่
ใช่ครับ
ค่ะ
เออ วิภาวียังอยู่ไหมเนี่ยไปไหนแล้ว
อยู่นี่ค่ะ
นะครับไม่เห็นหน้าเนาะ
โอ้เชื่อหนูหนูหนูตอบหนูตอบเชื่ออยู่นะเนี่ย
เอาละคะ ถ้าเด็กๆเปิดภาคเรียนมาครูก็จะพาไปสำรวจหินบริเวณอะไรดี สนามเด็กเล่น ตรงนั้นจะมีหิน
สนามเด็ก เด็กเล่น มีหิน
ใช่
หินหินหินไอเนี่ยเชื่อหินอะไรอ่ะ
หินอะไรคะ
หินกลมๆแบนๆนะชื่อ
เออนั่นแหละหินพวกนี้มันเป็นส่วนใหญ่มันจะเป็นหินทราย หรือ นะคะ เป็นหินที่มีลักษณะค่อนข้างเนื้อเรียบอันนี้เราทำไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ่า มาดูกิจกรรมที่หนึ่งกระบวนการเกิดหินวัฏจักรหินและการนำแร่ไปใช้ประโยชน์นะคะ อ่าเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่เท่าไหร่คะลูก นะ อันนี้เราดูไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ที่ครูเพนให้ดูวิดีทัศน์ไปแล้วนะคะและสิ่งที่ทำให้หินมีลักษณะหรือสีแตกต่างกันก็คืออะไรคะ แร่ที่อยู่ในหินหินแต่ละชนิดจะมีแร่ที่แตกต่างกันใช่ไหมคะ ใช่ไม่ใช่ อ่ามา อ่ามาดู เปิดหน้าที่เท่าไหร่คะหกสิบเจ็ดเขาบอกเรื่องที่หนึ่ง รู้หรือยังกระบวนการเกิดหินอ่ามาดูหินคืออะไรบอกไปแล้วเขาบอกเมื่อกี้ก่อนดูวิทัศน์เขาบอกว่าหินเป็นของแข็ง ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอ่าเขียนลงไป ในแบบฝึกหัดเราหน้าที่หกสิบเจ็ดนะคะ อ่า เขียนนะคะ หินเป็นของแข็งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ โดยทั่วไปมีแร่เป็นองค์ประกอบ หินแบ่งออกเป็นสามประเภทคือที่เราดูมาแล้วเมื่อกี้นะคะ หินอัคนีหินตะกอนและ หินแปร อ่า เขียนนะวันนี้เราจะ ทำแบบฝึกหัดกี่หน้ากันดีเนาะ
สองหน้าครับ
ได้จัดให้
หน้าเดียวค่ะ
ได้ค่ะได้
สองหน้า ถ้าเวลาหมดก็แค่หน้าเดียวพอ
ค่ะค่ะค่ะ
หน้าเดียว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 
ค่ะอาเด็กทำหน้าหกสิบเจ็ดนะคะ ได้หกสิบเจ็ดอ่าวันนี้เด็กๆทำหน้าหกสิบเจ็ดหน้าเดียวจัดให้เลย เขียนสวยๆนะคะ โอเ
ครับ
ค่ะ
ค ค่ะ จะได้ไม่เครียด จะได้เข้าเรียนเยอะๆ ใครยังไม่เข้าเรียนเหลืออีกห้าคนตามเพื่อนเข้าห้องด้วยนะ เออ
มันมีคนนึงที่เข้าไม่ได้อะค่ะโทรศัพท์เขาโหลดไม่ได้ไม่รับรองแบมค่ะนารินี
ใครอ่ะ เหรอ อ๋อ เหรอนลินี เข้าไม่ได้เหรอลูก
ค่ะ ค่ะ
บุคคลอีกคนนึงก็คือต้นกล้า ไม่รู้ว่าเป็นทำไม
ทำไม
ไม่รู้เถอะ
ต้นต้นกล้าไม่รู้เป็นอะไรค่ะ
เหรอ เหรอ
แต่ว่าเขาตามสอบนะคะเขาตามน่าจะตาม
อ๋อแต่ตามสอบ อ๋อ แต่
ใช่เพราะว่าแม่
บอกเขาทำงานส่งครูเพนด้วยนะ
แม่เขา
เข้า Zoom ไม่ได้เหรอลูก
ทักมาอยู่
เข้าได้ครับแต่แต่ไม่รู้ว่าเป็นทำไมเขาถึงไม่เข้า
มัน
เออ
มันมีมันมีคนนึงค่ะที่โทรศัพท์เขาไม่รับรองแอป Zoom โหลดไม่ได้
อ๋อ เหรอ ถ้างั้นบอกเพื่อนดู
นารินีอะค่ะ
อ๋อ นลินี ถ้างั้นบอกนลินีดูที่คลิปก็ได้ เดี๋ยวครูได้อัด record ไว้อยู่ เดี๋ยวครูส่งเข้าไปให้ แล้วก็จะได้ตามงานเพื่อนนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ
เด็กๆจะได้ตามงานทัน
ค่ะ
จะได้ไม่มีงานค้าง เราทำวันละหน้าสองหน้างานก็จะไม่เยอะ เปิดเทอมมาแล้วก็ทดลองนะคะ
ค่ะ
สอบก็จะ
จะได้เปิดประเทศ
เอ้าได้เปิด เราต้องมีความหวังไว้ก่อนเนาะ
อุ้ยโอจะพูดทำไมก็ไม่ได้เปิดหรอก
อ่า อ่
ไม่มีหวัง
ไม่ใช่
า
ไม่ใช่เรียนจบก่อนแล้วค่อยเปิดเหรอ
<laughs> จบภาคเรียนที่หนึ่ง
นั่นสีนั่น
อ่าต่อไปข้อที่สองเขาถามวัฏจักรหินเป็นอย่างไรนะคะ วัฏจักรหินเป็นการเปลี่ยนแปลงของหินทั้งสามประเภทนะคะ ได้แก่หินอัคนีนะคะ หินตะกอน หินแปร โดยมีการเปลี่ยนแปลงจากหินประเภทหนึ่งไปเป็นหินอีกประเภทหนึ่งนะคะ อ่า โดยผ่านกระบวนการทางธรณีวิทยานะคะ เด็กๆ อ่า เขียนนะคะ ต่อไปข้อที่สาม ถ้าใครเสร็จจากข้อที่สองแล้วไปข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามเขาถามว่าหินและแร่นำไปใช้ประโยชน์ในด้านใดบ้างนะคะ ถ้าในสมัยโบราณเขาจะนำหินเนี่ยไปใช้ในการอะไรคะ ทำเป็นอาวุธป้องกันตัวนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นไง วิวัฒนาการมันเพิ่มขึ้นนะคะ เขาก็จะเปลี่ยนจากการนำหินไปทำเป็นอาวุธก็จะเอามาทำในการทำการก่อสร้างประดิษฐ์สิ่งของสร้างบ้านอะไรต่างๆนะคะ หรือทำเป็นเครื่องใช้โต๊ะเก้าอี้เนี่ยเห็นไหมคะโต๊ะหินอ่อนเก้าอี้หินอ่อนปูพื้นอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ พื้นที่ห้องเรียนโรงเรียนเราก็เป็นพื้นหินอ่อนนะคะทำมาจากหินและแร่เหมือนกัน อ่า ใครเสร็จข้อสองแล้วไปข้อสามนะคะ เสร็จแล้วเหรอ
เจ๊จะหมดเวลาแล้ว
อุ้ยอย่าพึ่ง
ใช่
เหลืออีกเก้านาทีเอาให้มันเสร็จข้อสาม
ครับ
เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งไลน์มาหาคุณครูนะเสร็จข้อนี้นะ
ครับ
อ่าวันนี้เราทำกี่หน้ากันนะ
หนึ่งหน้าครับ
หน้าเดียวค่ะ
เออจะได้สบายสบาย
ไม่ได้มัน
นะอย่าลืมตามเพื่อนเข้าห้องด้วยนะคะ มีอะไรสงสัยไหมสรุปแล้วหินในชั่วโมงนี้หินแบ่งออกเป็นกี่ประเภทลูกช่วยกันสรุปสิคะ
สามประเภทค่ะ
อันนี้ อันนี้เสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าเสร็จแล้วนะ
ยังไม่เสร็จเชื่อแป๊บนึง
ฮะ
อ้าว
ยังไม่เสร็จ
อ่ะเหรอ
อืม
ได้ได้ได้นึกว่าเสร็จละ
โอ้เชื่อสต็อปไวมาก
อ้าวทีทัศน์ไปไหนอะเชื่อ
อ่า เอาสรุปกันก่อนเร็วสรุปให้เพื่อนฟังด้วยระหว่างรอเพื่อน
เอ
หินแบ่ง่ออกเป็นประเภท
อหินหิน มีสามประเภทค่ะ
อ่าหนึ่ง
หินอัคนีค่ะ
สอง
ลายลายลายมีลายบ้าง
อ่า
หินตะกอน
หินอ่า หินตะกอนแล้วก
หินตะกอ็นเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหินชั้นและสามคือหินแป
อืม จากบ้านเหรออ๋อ <laughs>
แป แบ่งออกเป็นสามประเภทนะลูกหินอัคนี
หินหินตะกอนแล้วก็หินแปรค่ะ
หินตะกอน หินแปร แล้วพรุ่งนี้เรามาเรียนก็หินตะกอนเอ้ยหินอัคนีน่ะมีทั้งหมดเจ็ดชนิด มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะได้เรียน
ค่ะ แล้ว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 หินตะกอนอ่ะชื่อ
หินตะกอนมี หกชนิดหินแปรมีห้าชนิด
โอ
เดี๋ยวเราจะได้ห้องชนิดของหินสอบโอเคป่ะ
้ เหมือนเหมือนเหมือนห้องธาตุเหรอชื่อ
เอ๊ะไปตัดโควิดดีกว่านะจ๊ะ
จ้า
โอ้โห
ตัดโควิดไปตัดโควิดตัดโควิดโควิด
โอเคไหม โอเคไหม อ่านะคะ
ฮ่า
หินก็จะแบ่งออกเป็นสามประเภทเหมือนที่เราอันนี้คือประเภทหินใหญ่ๆแล้วจะเราจะ
ฮ่า ฮ่าฮ่า ทำอะไร
ย่อยไป
นั่นน่ะ
ว่าหินอัคนีมีกี่ประเภทนะคะหินตะกอนมีกี่ประเภทหิน แปรมีกี่ประเภทเดี๋ยวเราได้ห้องชนิดของหินนะคะเด็กๆอ่าในชั่วโมงนี้เด็กๆมีอะไรสงสัยไหมหิวข้าวยัง
กินข้าวเช้ามาแล้วเชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอหนูเรียนเสร็จหนูก็จะนอนแล้วเชื่อ
หิวมากแล้วเชอ ท้องผม ร้องแทบตาย
อ้าว เหรอเปิดกล้องก่อนเลยค่ะเปิดกล้องเร็วๆอยากเจอหน้าทุกคนเปิด
อยู่แล้วเนี่ย
ไม่ได้เชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออร่าเข้าตา
เฮ้ย
อยากเห็นคน
คุณวิภาวีเร็วๆเลยคน เปิดกล้องเดี๋ยวนี้เราอยากเห็นหน้าคุณเราจะแคปหน้าจอส่ง
ที่
เร็วแล้ว
มาเร็วค่ะเร็ว
หิวข้าวแล้วเนี่ยปะโถ
อ่า เร็วเลยค่ะเร็วเหลืออีกหกนาทีอีกห้านาทีจะได้ไปทานข้าว
อืมน้ำปิง เมื่อกี้ยังเป็นกระต่ายอยู่เลย
แล้วเด็กๆวันพฤหัสเราพบกับรายการผู้ใหญ่ใจดีอยู่นะ
ตอนนี้มาเป็น เป็นอะไรวะ
วันพฤหัสเราพบกับรายการผู้ใหญ่ใจดีอยู่นะเปิดนี่ลูก
ราชีผู้ยันใจไหล
ชัยพลแทนคุณ
ผู้ใหญ่ใจดีเหรอเยอะ
ค่ะ วันพฤหัสเนี้ยเราจะพบกับผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งนะคะเป็น
เขาใจดีจริงเหรอเยอะ
มาจากศึกษานิเทศมาจาก จังหวัดอะไรนะเชื่อจำไม่ได้ เขาเก่งมากเลยนะคะ เกี่ยวสอนกับเด็กๆมาเป็นยี่สิบปีแล้ว ดังนั้นเราจะพบกับท่านมาให้แรงบันดาลใจว่ายัง
ต้องอายุสามยี่สิบกว่าปี ไม่ก็สามสิบกว่าปี
เออ มาให้แรงบันดาลใจว่าช่วงนี้เนี่ยเรียนออนไลน์เนี่ยเราต้องทำตัวยังไงบ้าง
ใช่ใช่
มีใครเครียดอะไรไหมเรียนออนไลน์ เข้าไม่ได้ทำงาน
เชฟขอออกก่อนนะผมหิวข้าว
อย่าพึ่ง
เชื่อ ผมจะฆ่าตัวตายแล้ว
เอาจะฆ่าตัวตายทำไม
<laughs> หยอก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 
งานเยอะไหม
หยอกหยอกหยอก
เด็กๆมีอะไรสงสัยถามเชื่อได้นะคะไลน์มาถามส่วนตัวครูหน้านั้นหน้านี้ไม่ได้นะคะ
มาแล้วต้องมาให้ถึงแล้วเลย
ให้เด็กๆสบายๆเรียนสนุกๆอย่าลืมชวนเพื่อนเข้าห้องนะคะฉะนั้นในชั่วโมงนี้ เด็กๆมีอะไรสงสัยไหม อ่านดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ
ไม่มีเชื่อ
เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า
อ่า
นะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ
See you again ค่ะ